Audio Jungle. Audio Jungle.
สวัสดีครับไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว วันนี้ผมมารีวิว การเลี้ยงใส้เดือนพื้นบ้านนะครับ ไม่ใช่ไส้เดือนพันธุ์แอฟริกานะครับแต่เป็นไส้เดือนพื้นบ้านนะครับก่อนหน้านี้ผมทำคลิปไปแล้วครับแต่ไม่ได้ลงครับเพราะว่าผลจากการทดลอง ไส้เดือนตายครับ นะครับก่อนอื่นเราก็ต้องมีไส้เดือนก่อนครับ อันนี้เป็นไส้เดือนพื้นบ้านนะครับให้เพื่อนๆดู อันนี้เป็นไส้เดือนพื้นบ้าน อยู่ที่ประมาณหนึ่งกิโลที่ผมหามาได้นะครับ ก่อนหน้านี้เยอะกว่านี้ครับ นะครับทำการทดลองครั้งแรก วันนี้นะครับ แช่ขี้วัวเอาไว้ เอ่อทั้งหมดสิบสองวัน เปลี่ยนน้ำทุกๆสามวันนะครับ เวดดิ้งที่ทำมาก็ยังไม่ผ่าน นะครับ ทั้งที่ผมไปซื้อขี้วัวมานี่ก็เป็นขี้วัวที่เอามาจากท้องไร่ท้องนาแถวบ้านนะครับ แต่มันก็ยังตายครับ ไม่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันเป็นสาเหตุอะไร นะครับบางทีวัวที่เขาเลี้ยงตามทุ่งนา นะครับก็อาจจะให้กิน อะไรอย่างอื่นที่มันมีพิษต่อ ไส้เดือนก็ได้ครับผมก็เลยปรึกษาเพื่อนเพื่อนก็เลยแนะนำให้ ไปเอาขี้วัวที่บ้านเขาเพราะบ้านเขาเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์ แอฟริกาอยู่นะครับ ก็จะก็เป็นขี้วัวของฟาร์มนมหนองโพราชบุรีนะครับ ตอนนี้ครับ นี่หลังจาก แช่มาแล้ว นะครับ ก็เอาขึ้นมานะครับ เดี๋ยวผมจะ ทดสอบก่อนว่า ภายใน สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยเขาอยู่ได้ไหม ครับถ้าเราทดลองประมาณ สิบถึงยี่สิบ นาทีเขาหนีเนี่ยแสดงว่าเวดดิ้งนั้นใช้ไม่ได้ครับ ครับเดี๋ยวเราจะทำการทดลองนะครับ ว่า อยู่ได้ไหมนะครับ ผมจะตัดภาพไปก่อนนะครับ นี่นะครับเราจะเอามาทดลอง นะครับ ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เอามาทดลองก่อนนะครับ ลองก่อน ถ้าเขาลงเนี่ย ก็แสดงว่าเวดดิ้งนี่ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าเขาไม่ลงคานหนีนะเวดดิ้งนี่มีปัญหาแน่นอนนะครับ มีปัญหาแน่นอน เดี๋ยวอีกประมาณยี่สิบนาทีผมจะตัดเข้ามาดูใหม่ ว่าเขาอยู่ได้ไหม ครับ หลังจากที่เราทดลองไปประมาณสิบกว่านาที ไส้เดือนที่เราใส่เวดดิ้งเอาไว้ มุดลงไปหมดนะครับ แล้วไม่จับตัวเองขึ้นมาบนกระมังก็แสดงว่า ขี้วัวนมชุดนี้ใช้ได้ครับ ครับไม่มีปัญหาอะไร นะครับ ซึ่งผิดกับคราวแรกที่ผมทำนะครับ มันจะเดินไต่รอบๆข้างกระมังครับไม่มุดหรอกครับ นั่นก็แสดงว่าเวดดิ้งที่เราเตรียมไว้มีปัญหาแน่นอนนะครับ ต้องใช้ขี้วัวที่เชื่อถือได้นะครับ จากฟาร์มเลยนะครับ ครับ วันนี้เราก็จะเอาไส้เดือนมาใส่นะครับ ก็จะนะครับ ก็จะขุดหลุมหน่อยหนึ่งครับ ต้อง ผมทำไปแล้วก็ถ่ายไปด้วยนะครับ ขุดหลุมนะครับ ส่วนอันนี้เมื่อกี้ลงไปแล้วครับอันนี้ไส้เดือนนะครับที่เราหามาได้ ครับ เป็นไส้เดือนพื้นบ้านนะครับเนี่ยตัวก็จะประมาณนี้ครับ ยาวๆป้อมๆอ้วนๆนะครับมีทั้งเล็กทั้งใหญ่ กลางนะครับ เราจะลงไปใส่กันครับแบ่งครึ่งเลย แบ่งครึ่งเลย นี่ครับ แบ่งครึ่งนะครับ นี่แบ่งครึ่งนะครับ นี่ครับเดี๋ยวแบ่งครึ่งเลย ก็อ้วนดีครับไส้เดือนพื้นบ้าน ตัวอ้วนดีครับแข็งแรงด้วยครับ นี่ครับ อ้วนดีครับ เรา ถ้าจะให้เขา ลงเร็วอีกหน่อยก็ควรจะมีเนี่ยครับ นี่นะครับฉีดครับพรมๆให้เขาหน่อยครับเพื่อว่าตัวเขามันแห้งครับ ครับผมรอบๆเนี่ยครับ ตัวเขาแห้งครับก็อาจจะลงช้าครับแต่ว่าเขาติดเมือกกันเองครับ ครับฉีดไปชุ่มๆเลยครับ นี่ครับ ฉีดไปให้ชุ่มๆเลยนะครับ เพราะว่าเขาเปียกแล้วเดี๋ยวเขาจะได้ลงได้เร็วเป็นเป็นการกระตุ้นด้วยครับ ครับ ครับเป็นการกระตุ้นด้วยครับ ครับแต่เขาจะลงได้เร็วกว่านี้ครับ เดี๋ยวจะเห็นได้ว่าเขามุดลงได้เร็วมากครับ นี่ครับ นะครับเห็นไหมเห็นว่าเขาเริ่มมุดลงครับ นี่แสดงว่า bedding ไม่มีปัญหาแน่นอนครับคราวนี้ผ่านครับ นะครับถ้าปกติถ้าไม่ผ่านนี่เขาก็เมินหน้าออกเลยครับ หนีเลยครับ คราวแรกที่ผมทดลองไว้ตายไปประมาณนะกิโลกว่าครับที่หามาได้ กว่าจะหามาได้กว่าจะรวบรวมมาได้ก็ตายเกือบหมดครับ ผมเทสเอาไว้แล้วผมก็ทิ้งเลย ไปทำงานในไหนๆแล้วก็กลับมาปรากฏว่าไส้เดือนคานมาตายหมดครับ มาตายแบบ แบบตายบางตัวก็มายืนแห้งตายปากกะละมังเลย นะครับ อุปกรณ์ที่ผมใช้ก็ไม่ได้มีเยอะอะไรครับตอนนี้ผมจะทดลองไปแค่สองกะละมังก่อนนะครับ อันนี้ครับเป็นกะละมังที่จะเป็นรอน้ำผมก็เอาตะแกรงที่มันอยู่ในตู้เย็นนะครับเอามาลองนะครับแล้วก็ซ้อนกันเป็นสองชั้น นะครับ แค่แค่นี้ ก็เป็นอันว่าการทดลองเลี้ยงไส้เดือนพันธุ์พื้นบ้านของผมก็ เรียบร้อยหลังจากนี้ความคืบหน้ามัน เป็นยังไงเดี๋ยวผมจะรีวิวให้เพื่อนดูอีกแต่ว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจในการเลี้ยงไส้เดือนพื้นบ้านแล้วก็พันธุ์ไส้เดือนพื้นบ้าน ก็สามารถ คอมเมนต์หรือก็ติดต่อมาได้ทางเบอร์โทรที่ลงไว้ใต้คลิปนี้นะครับ สำหรับวันนี้ไก่ป่าไก่ต่อบ้านแพ้ว นะครับ สาธิตการเลี้ยงไส้เดือนพื้นบ้านก็จบแค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไปด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้ากันว่าการเลี้ยงไส้เดือนพื้นบ้านมันเป็นยังไง นะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ